มหาสมปองครับสึกออกมาแล้วจะมีแฟนไหมฮะ
สึกมาทำแพะอะไรถ้าไม่มีเรื่องนี้
อุ้ยอีกสักกี่ปีดีครับ
อย่างน้อยสัก2 ปีจะเพิ่งมีแฟนแต่งงานอะไรเงี้ย
แล้วชอบผู้หญิงแบบไหนฮะ
เจ้าผู้หญิงที่จับปุ๊บแล้วแบบเนื้อยุ่ยติดมือ
อ้าวก็ว่าไปแล้วเห็นตอนแรกบอกจะลงไปเล่นการเมือง
ตอนแรกก็คุยไว้3 พรรค
แล้วยังไงฮะ
แต่เราไปพูดโง่3 เงื่อนไขไง
มีอะไรบ้างครับ
นี่10 ล้าน
ครับ
มีเงินขวัญถุงสัก
สักเท่าไหร่ฮะ
ในใจก็ 3-4 ล้านน่ะ
และอีกข้อหนึ่งล่ะ
มีแบบเงินเดือนสัก 2-3 แสนยังชีพอะไรเงี้ย
แล้วแต่ละพรรคเขาไม่รับข้อเสนอเพราะอะไรฮะ
มันมาตรา36เนี่ยถ้าพรรคไหนรับก็โดนยุบพรรค
อ๋อแล้วถ้าให้ไปเปิดพรรคเองเป็นสสเองเนี่ยเป็นได้ไหม
ถ้าคุณเต้พระราม7เป็นสสได้ทำไมผมจะเป็นไม่ได้
อุ้ยขนาดนั้นเลย
ผมเก่งกว่าเยอะผมจึ้งกว่าเยอะ
เอ้าแล้วเห็นบอกตอนบวชนี่เป็นหนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ไปทำอะไรไว้บ้างครับ
ทำที่โรงเรียนห้องเรียนสนามฟุตบอลทำนั่นทำนี่
แล้วเห็นบอกมีเจ้าสัวจะใช้หนี้ให้นี่ยังไงฮะ
ตอนนี้มีเจ้าสัวใจดีนะ ใช้หนี้ให้เลย
และให้อะไรอีก
แล้วก็มีขวัญถุงล้านหนึ่งล้านหนึ่งให้มาแล้ว
และใช้หมดยัง
ใช้หมดแล้วด้วยฮะ
เฮ้ยแล้วเสนออะไรให้อีกไหม
เงินเดือนอีก200,000ฮะ
นี่เจ้าสัวไหนฮะเนี่ย
เป็นเจ้าสัวใจดีเลยฮะไปคุยที่บ้านท่านเลยฮะ
ท่านมีงบให้เท่าไหร่
ท่านมีงบไป100 ล้านนะ
โอ้โหแต่สุดท้ายท่านก็ปฏิเสธไปแล้วอย่างออนไลน์เนี่ยเขามีพิมรี่พายขายทุกอย่างและท่านนี่อะไร
แม่ปองขายของทุกอย่าง
ของพิมรี่พายนี่เป็นไง
พิมรี่พายอีกอยู่อีกแค่3 ปีเองฮะ
และของท่านล่ะ
ของเราจะอยู่ประมาณ7 ปี
3 ปีนี้นี่คิดว่าไง
3 ปีนี้ยอมพิมรี่พายก่อน
แล้ว4 ปีหลังล่ะ
4 ปีหลังนี่เราขึ้นที่1แล้ว
โอ้โหสึกมานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วเรื่องพี่ศรีล่ะ
พี่ศรีสมมตินะพี่
อ่ะว่าไป
ผมสึกแล้วผมเตะปากพี่ได้แล้วนะ
อุ้ยนี่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วกำลังจะไปซ้อมมวยจะเตะบอลทุกวัน
นี่จะไปเตะบอลด้วยเหรอฮะ
อย่าว่าจะเตะบอลเตะคนก็ได้ฮะ
อุ้ยขำๆนะ TikTok นะเอ๊ะท่านนายกรู้สึกยังไงนะฮะ
ผมไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น จะรู้สึกอะไร ให้ผมดีใจให้ผมเสียใจให้ผมโกรธเหรอ?